ต้องบอกว่าจบลงไปแล้วอย่างสวยงามนะคะ กับเทศกาลดนตรีขาร็อกค่ะ Rock Mountain 2024 นะคะ พร้อมความทรงจำสุดประทับใจรับต้นปีกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้พลังชาวร็อกไม่เคยแผ่วนะคะ พร้อมใจกันเดินทางฝ่าทุกขีดจำกัดเพื่อเข้าสู่บรรยากาศอวกาศแห่งร็อกในช้าง Music Connection Presents Rock Mountain 2024 ที่ได้เนรมิตพื้นที่จอลลี่แลนด์เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ให้กลายเป็นอวกาศแห่งความร็อกค่ะ โดยดีไซน์เวทีที่สุดอลังการให้เป็นยานอวกาศขนาดยักษ์มาลงจอดอยู่กลางงาน พร้อมกับ 10 สุดยอดศิลปินร็อกแถวหน้าของเมืองไทยนะคะ อย่าง Body Slam Cocktail Joey ภูวสิทธิ์ Lomosonic Modern Dog หนุ่มกะลา Potato Slot Machine ไทยทศมิตร Three Man Down จัดเต็มด้วย production ที่ทำให้สัมผัสถึงความรู้สึกเหนือจินตนาการ เสมือนนั่งอยู่บน UFO แล้วก็ออกไปชมเทศกาลดนตรีที่นอกโลกด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่างาน Rock Mountain 2024 เนี่ยสามารถปิดฉากอวกาศแห่งร็อกได้อย่างสุดมัน ตื่นเต้นแล้วก็น่าประทับใจแบบไม่มีวันลืมเลยทีเดียวค่ะ